สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับวันนี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับเรียกว่า เอส ยู วี X นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ เริ่มจากน้องเล็กก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ปี สิบแปด นะเป็น X1 นะครับ ดีเซลล้วนนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ดี M Sport นะครับ ราคาโปรโมชั่นแน่นอนนะครับ ราคานี้ตั้งไว้ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้ หนึ่งแสน บาท เอาไป หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พอนะครับ M Sport เดิมโรงงานด้วยนะครับ ชุดแต่งของเขานะครับเฟี้ยวๆเลยนะครับ ขับ บี เอ็ม ต้อง M Sport นะฮะอ่าด้านหน้านะครับมี grille นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งให้ด้วยนะครับอ่ามาดูด้านในกันต่อนะครับสำหรับน้องเล็กนะ X1 นะครับ นี่ภายในยังสวยอยู่เลย ปี สิบแปด ใหม่มากนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับพวงมาลัย M สาม ก้าน multi นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ปรับไฟฟ้าพร้อมเมมครบเลยนะครับ ก็วิ่งในเมืองเนี่ยนะครับประหยัด